โอ้ย เจ็บคอเด้
สบายดีพี่น้อง
เป็นจั่งใดทีมงาน
เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง
เมื่อยบ่สู เมื่อยก็ต้องสู้ งานเฮาใกล้สิเสร็จแล้วแหละ
สบายดีป้าลุง
โอ้ย ซอยแล้วล่ะเฮ้ย
ครึ่งหนึ่ง เอามาดาดก่อน จะมีคนมา
แม่น ทั้งปิ่งทั้งพลอย เอ้า สบายดีพ่อแม่นะแม่ลูก
สบายดีพ่อแม่ มากินข้าวกับข้าน้อยเด้อ
เอ้า เจ้ามาแต่ไสเจ้านะ
นั่งอยู่ในต้น
ผู้แม่นะล้างจานพุ้น
สบายดีพี่น้อง แผนกสีดำ
หนังยังนี่
ยังมันเป็นอะไร
ปานเถอะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
จะให้ลูกหลานเขามาเก็บเขาซะโตะ
ตะกี้เกือบสิบ่ทันอยาก บัดเข้าแล้วเบิดข้าวถุงหนึ่ง เบิดข้าวถุงหนึ่ง
ว่าเบิดเบิด
ถุงหนึ่งก็
แม่นผู้ใด
เป็นแม่ยาน้ำพากิน
แต่ยังมีอยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
รอบซ้ำอีกแล้วพี่น้อง
เจ้านี่สู้ตายเลยเนาะบ่าวไซ
สั้นให้ข่อยเฮ็ดตั้งแต่พุ้นแล้วก็เรียบร้อย
บ่ฮู้ หากะเห็น หั่นงามๆ ในบ่าวไซ บางๆ แน่
เจ้านี่ต้องไปดูก่อน คุณไปค้นเห็นบ่หรือไง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อุ้ย คนเฮาไปไสเบิด
คนทำจ้างวะไปเบิดเลยอยู่หาอยู่
หืม ตากล้องตาดากก็บ่อยู่เลยบ่
ตาดึก ตาดึก
ตายังก็บ่ย่างเบิด
ผู้ทรงผู้ชายก็บ่ได้เห็นเลย บ่อยู่เลย
บ่ ผู้ชายก็
สบายดี
จักมือกล้อง มือนักแสดงบ่อยู่จักคน
เหลือแต่ดารานอกจอ ดารา
สร้างเป็นนะสู ป้า ตัวคนล้างจานเป็นแม่นยาย
สบายดีพี่น้อง
จะไปเฮ็ดกับยายได้ลงคอ
ยายก็จะเป็นบ่มีเวลา
บ่เป็นหยังดอก ขะน้อยเฮ็ดได้ะ
เนา
ขะน้อยเฮ็ดได้ บ่เป็นหยัง
อันนั้นว่าสิอบนะ
แม่น
มันคือยังล้างกระจุยกระจายอยู่
บ่ได้ มันบ่ออกตะกะ
โอ้ยเนาะ
เป็นซุปเป็นซุป
ป้า ตัวบ่แม่นน้ำเพชรไปถืกก้อนไม้ข่อยเบิดแล้วบ่ หืม
แต่กล้องมันอั้นเนาะ มันบ่ลงเลย
เหลือแต่ยาย
มือหักเครื่องอบกับสิอบใส่อบจะแซ่บธรรมดา
ล้างจาน เอากับยายก็บ่ต่างหยังหัวอกเดียวกัน
โดยเขาเป็นระดับเนาะเอ้ย
ไปฟังอันยายจื้นลำเพราะว่ามาไห้สะอึกสะอื้นทางหลังพี้
ขณะหายขณะอู้ไปได้
ทางหลังบ้าน อืม
ว่าก็จะคือ จะลูกไงคิดแต่ความว่าคนร่ำไง
อืม
ขณะก็อดไม่ได้ให้
จะไปส่งอยู่ซ่าน
คือลูกขณะที่แรงน้ำลังอย่างนั้นอยากนี่นะจุดไป
อืม
ลายอะไรอย่าง
เอาของไปนะ
คณะอาจารย์เอาหูได้เอาหูน่ะ
อืม
มาห่ออย่างนี้นะ กับชีมันอยู่อันยังแล้วก็แบ่งกับลูกกับพ่อลูกยก
เอาเมือแล้ว
ยังห่ออยู่หันเด้
อืมเพิ่นลืมบ่
ให้ถือบ่เพิ่นย่านเขาว่าบ่กล้าถือคอน้ำเงาะค่ะบ่กล้าถือ
นี่มัน
เอา
ทาง
เน่า
ไปโลดแม่
ว่ากับเงาะอยู่เรื่องนี้นะ
ก็แหละเอาทุกอย่างหายว่าโหมันสองอันเอาไปโลดลุง
เอาไปโลด
หูสองอัน
บัดชีมาขอกับมาแบ่งกับพ่อลูกยกหรืออันยังนี่เด้ก็ขอทั่วยัง
คุณยิบเอาเพชรปากมันอันนึงเลยว่าหูมันก็เอาโลดลุง
กับบ่หาบ่หา
เอาบ่ให้เออ
บ่กล้าถือ
มันเมื่อได้มันมาได้ กูเล็กกูเมื่อ ใหม่มาใหม่แล้วกูก็ได้
ไผโยนอิหยังเข้าไปนะบ่
ผู้ไทย อืม
ไข่ แกงบ่นี่ ก็น่าแซ่บอยู่นะ
สบายดีพี่น้อง
อิหยังอันนั้นน่ะ
ขันบางนาว
ป๊า
จักเมียน้อยเมียใหญ่จักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เมียน้อยแม่ใหญ่จะกินขันบางนาว
บักกะดอกกะเดี้ย อะซิมเปิลมึงดูหะ
ซีมซีมนะแม่เมียใหญ่
อืม
เอา เมียน้อยเฮ็ดเพิ่นให้เมียใหญ่ซิมบัดพี่น้องเอ้ย
สะพะเทือนแท้พี่น้อง พี่น้องสะพะเทือนแท้
โต๊ะก็เจ้าแล้ว
พอซื้อก็ซื้อมาให้กูแหน่
บ่แม่นเพิ่นขายรถเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่มีรถ
อ้าวบักหลอดตก <coughs> อืมเก็บโต๊ะไอ้แคน แคนน้อยเก็บโต๊ะ
สบายดีพ่อแม่
เอาสบายดีอ่ะ เมื่อยอยู่บ่
กาสู้ครับ สู้สู้
เมื่อยก็สู้
โดย
งานเราใกล้สิแล้วแล้วล่ะ สิเป็นหวัดสิเป็นไข้อยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ อาการบ่ค่อยดีเลยแบบเจ็บคอ คือสิเป็นไข้นี่ ที่จริงนะเราเมื่อยเราเพลียตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย เพลียเพลียจนเราสิเป็นลมนี่ในตลาด แบบว่ามันเมื่อย มันเมื่อยสะสมนะ มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวซ้ำนี่นะ นี่นะ หากับกินหว่างหั้น กินข้าวก็บ่แซ่บดอก มื้อคืนนี้ซักยาวิตามินเข้าไปแล้ว ฉีดยาวิตามินเข้าไปแล้ว มันเป็นรอยเข็มอยู่เลย มื้อแลงนี่ฉีดอีกบ่เนาะเพิ่ม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเบิดซุคนที่ให้กำลังใจมา สิขอบใจผู้มาช่วยงานก็เมือเบิดแหละ ขอบใจหลายๆเด้อเบิดทุกคนที่มาช่วยเวียกช่วยงาน ยอข้าวยอน้ำ เอ่ยชื่อมาบ่เบิดดอกหลายคนเบิดคุคนนั่นแหละที่มา ขอบใจหลายๆขอบใจจากใจจริง มื้ออื่นก็ตักบาตรหยาดน้ำเนาะ ดำดำดำไอ้แคนไปหิ้วน้ำหน่อยลูก
เอาสนุก
นี่นะน้ำอัดลมนะ
เอาเลยใช่
พูข้างทิพข่าวนะลูก ก็สิเงียบแหน่ <laughs> หลอดสบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป่าลุง
เอ้า <laughs> มันกอกกูอยากหีดมึงดิ บักหลอดคนเก่ง พูดเอ้า <coughs> เออ นี่แหละ เออ นั่นแหละ เออ ตั้งหั่นแหละ มึงเฮ็ดหยัง
บ่จักสิเฮ็ดหยังเด้อ
มาล้างจานซอยยายติ
เออ
เน่ามึงเอ้ย
ลงคลิปแล้วก็นั่งซื้อ
<coughs>
มาดีป่าลุง
สมยังน่ะ
มาอีหยัง
มักนอด
มังก็
นอน
สาวรส เอากินเบิดแหละดิบน่ะ
ยัง กินแล้วจังได้อายคน
โอ้ย กินดิบก็สิอาย
เก็บในหน้าเฮ้ยทงอันเป่านะคือหมั่วกันแท้นี่
เอาก็จะเก็บผักเด้อเบิ่งเด้อว่า
เอ้ยมาเลิกกันเลยตื่นเด้
เอ้า โอ้ย
ควรอยู่ใส่มากอกพิซซ่าผัวเมียเนี่ยเมียเนาะนี่ก็พอดี
ให้ไผอันนี้นะพี่
เอาไว้ย่อคน
ย่อข่อยนี่นะข่อยหิวข้าว บ่ตำบักหุ่งนะมื้อหนึ่งบ่ตอนนั้นน่ะ
เด้อ
หากระตามของนั้น
จะไปกินไผ
เออกินอยู่พี่
กินบ่
นี่
กินบ่ตาม
ใช่อันน่ะกิน เอออยู่พี่ก็มีบ่เป็นหยังสิกินอยู่พี่
กินแล้วตำใหม่ เอ้ยลงมารวมกันเลยดิ
กินข้าวแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปนำป้าเท
บอกให้เขาเปิดไฟในอันนั้นนะ ได้ไปเปิดไฟนะ แคนแคนแคนมาพี่
เขาห้องนี้
ไวไว
มาต่อไป
ดามไม่เห็นยัง พอแล้วพี่
อันนี้ก็เขาห้องเบิดแล้ววะ
อิหยังกะสิบ่เหลือบ่ได้ว่าสิบ่เหลือบ่เหลือผู้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราบ่ได้อิหยังเมือกินนำก็มี ไปล้างมือแล้วก็มากินข้าวเร็วๆไป เขายังถือมะกอกเนาะไวๆลูก
บ่แม่นว่าบ่ได้ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ ผู้บ่กล้าก็บ่ได้
ส่วนหลายหั้นแหละผู้สิบ่ได้
ผู้บ่กล้าก็บ่ได้เขาว่า
<coughs> ส่วนหลายสิบ่กล้า กินข้าวแลงเด้อ ท่านผู้ชม
เอาละบ่
อืม ไปแกงกระดูกว่าซั่นโอ๊ยเนาะ เจ้าสิเอาซี้นก็บ่เอาเนาะพี่ ดำ ดำไปเอาน้ำมาหน่อยดำ ดำน้อย ไอ้ดีนเอาน้ำมาให้ลุงแหน่ เด้น่ะเด้น่ะนั่นแหละนะ เออนั่นแล้ว
นี่
พี่น้องเอ๋ยแขกหลายแบบว่า กราบขออภัยหลายๆเด้อถ้าบ่ท่วงบ่ทันบ่ถึง
บ่ถึกบ่เทิง
บ่ฮอดบ่ถึงบ่พอก็ได้
ฮอดบ่เทิงเพราะว่า
ขออภัยหลายๆล้มงัวอยู่สองโต
งัวสองโตว แม่ครัวก็สลบไปแล้วหนึ่งโตว มันคือแล้ว
รอบที่สอง ไคแต่มันหลับง่าย อ้าว ผู้ใดนี่ ก็ ผู้ใดหัวเราะมาเคิกหึ กอกสิหีดเด้ อ้าวไผนี่
ไปป่าลุง
โอ๊ยสั่ง ไปนั่งว่านำเพิ่นได้เด้อเฮ้ย
บ่หลาย มาโตที่
เลิกๆกะนาง
มันชามใหญ่เนาะ
เดี๋ยวซับเพิ่มอีกนะเด้อ
อะไรนะคือได้ใส่
แสดงว่าสองชามปลายเดียว
ผงมหัศจรรย์
แขกมา
กันชามใหญ่ ชามเดียวบ่เต็ม
พวกก็ซื้อแล้วกินใส่
อิหยังคือสิเมื่อ โอ๊ย อย่าว่าวนะ คือได้ใส่
ขึ้นไปซื้อ
โอ้ นี่นะแม่ของเทน นี่เด้ เออ สิอบเอา ใช่แล้วพี่นางเด้
แรงนี้ บ่อัน
โอ้ย ทุกอย่างเลยรอพี่นางนะ ลุย
เลิศ
นางชนะเลิศในงานนี้ค่ะ อือฮึ ในใส่หูของเจ้านะ
อันนี้ อันนั้นน้อง อันนี้ซีน อันนี้เขาขายอยากต่อกับน้อง
เอาไปโลด เอาไปโลด
ขาปั้นกับพ่อลูกกับแม่อะไรกับบ่าวชายน้ำที่ดีออกจากนาง
อันพ่อลูกหกนะ อันได้เมืออยู่บ่
ได้
เออ กระโดดบ่ได้เอาเมืออีก
เอาหนังมัน
แม่น
เอาในหนังตอนที่ข่อยเห็นหนัง
มัน
เร็วยังเฮ้ยเลยค่ะ
ได้ขอน้ำน้อง
และอันพออันนั้นลาว่าที่บ่พอปลดลงมาอีก ข่อยละว่าเอาแม่
ขน้อยตีนมัน
ก็กินแล้วเอามาแม่ขอมาเห็น
คนหนึ่งนะที่ใส่หมวกนะผู้ใด
เอาลง เอาลง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาโลดอ้าย ปลดเอาโลด เมือ เมือ เมือหาอาบน้ำ
ใจละลาย
เจ้าคือบ่บอกข่อยเมือเนี่ย ลาละว่า
ว่า
ว่าเอ้ยนี่เนี่ยมึงอะคือบ่บอก
ว่าย่อคนซะก่อนเอามึง เมือมึงก็เมืออาบน้ำแล้วก็มาใหม่
ตัวนี้น่ะเอือบเกลือหรือยัง ยังได้ ยัง ยัง
เขาสิแช่น้ำแล้วเขาสิหั่นบ่ตัวนี้
โอ้ สิได้ เอาให้ เอากระซ้ำใหญ่มาให้มา
เอากระซ้ำใหญ่มา
อ้าว อ้ายบ่ได้เมือดอก
แล้วเอาเกลือมาลงด้วย
เมือยามใดก็ได้ดอกน้องเอ้ย เออ ให้เพิ่นเอามาเฮ็ดใหม่ซะก่อน
เอาเกลือมาลงแช่ไว้มัน
แม่มาขอด มาเบิ่งหน่อยกว่านี่ โอ้ย
มา
คันแข่งบ่ได้กินนั่นซุเพิ่นสินั่น สิบอกให้เขาเจ้าย่างมาพี้แหละ พู้นไปหาแม่ครัวพู้นว่าแนวนี้
น้องค่ะ มาสบายดีพี่น้อง
อ้าว
โดยครับผมค่ะ สบายดีอีกรอบสองเนาะ
หนังพี่น้อง หนังงัว
หนัง โดย
สิได้ยำหนังงัวนี่แหละ
ได้นั่งให้กดมาเลย
บ่ทั่วบ่เถิงก็ขออภัยหลายๆ
มันบ่แม่น ไปตำเลย
แม่น แม่นยังว่าบ่แม่น
มันก็จะตำ มันก็จะตำแรง ย่อแขกย่อคนมันม่วนมาซื้อน้ำเมาแล้วเฮ้ยพี่น้องนะ
มีการม่วนซื่นบ่นี่
อ้าว เขาก็บ่เล่น
เอาสิบ่ม่วนแนวใด ฮีดไพ่เบิดคืนนั่น โอ้ย เออ
ก็ได้ขึ้นกับม่วนอยู่ทั้งเนาะ
เอาพวกเขาอีกนี่อันหนึ่ง
นั่น
ยังค่ะ
อันนั้นน้องอันนั้น เจ้านะ เกลือเด้
เฮ้ย แม่ต้องบ่กินซีนเฮ้ย
เกลือ
คนเสิร์ฟก็ได้ ขนม ปลาแดก
เกลือ
เขาใช้นะ
เขาไปเบิ่งทางในลูก เขาจะจกไปทางในไปเบิ่งในติ๊กข้างใน
บ่มีหันหน้า
มะขามบ่มีบ่มะขามเบิดแล้ว
ยังกินข้าวบ่ทันได้
แต่ว่าคันบ่มีกูก็สิเอามะขาม
ขนมนั่นขนมกินอยู่
ไปไปไปหาขนม
เอาให้แล้วเรากำลังกินอยู่
เสะ
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
เหลือแต่ดาด
ไปเบิ่งเขาเอามาแม่
ข้าวก็อยู่ในกระติบหั่นน่ะ
อยู่ในพี่น้ำอาพี่
มันก็ยังมันจบ
เป็นจังได๋บ่าวชายคนหล่อ ฮะ
เป็นอะไร
คือส่งลงเซ็งเลง
คือเก่าอยู่
ยังคือเก่าอยู่เนาะ
คือเก่าอยู่
ยังหล่ออยู่บ่หรือว่า
32 อยู่
เออ 32
32 32
โอเคพี่น้อง เด้ ติบข้าวนี่นะลูก คุณน่ะ
จักบ่จกบ่เป็นมีหาว่าได้จก
ไผมาอีกวะ อุ้ย อีแคนไปซะวะ หึ ลูกข่อยไปซะบัดนี้ ฮะ น้ำ แคน แคน <coughs> กินข้าวแล้วสุดหล่อ อยากนะฮะ กินเด้อ กระโตเข้าอันล่างแล้วทุกคน เด้ ดิบมาแล้วนี่ ยังบ่ทันสุก
พอดีสำลา
พอดีซอยเด้อ
โตเขี่ยลงอีกพี่นาง ทางเทิงนี่ ให้มันสุกใส่กัน ตักกะตักเทิงลุ่มพู้นเด้อ
หมอตักทอดแจ่วนะ โอ้ย
ใส่หอมแล้วก็
กูสิได้ตีเมียน้อยกะบาดนี้แล้ว
ตบเลย
เอ้า
โอเคพี่น้อง ไปอาบน้ำลูกหลานครับแฟง ไป
แจ่วอีหมอ
ไปอาบน้ำให้ลูกก่อน